ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ตลาดและดูหุ้น Top Gainer กันนะคะ ดิฉันครู Larmy นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับตลาดของวันนี้นะคะ บางคนบอกว่าวันนี้วันศุกร์แต่ไม่มีความสุขนะคะ เพราะว่าตลาดลงหุ้นของเราก็ลงใช่ไหมคะ และของพี่ทุกคนวันนี้มีความสุขไหม ถ้ามีตอบคำว่ามีนะคะ จะได้รู้ว่าของพี่ทุกคนวันนี้ความรู้สึกเป็นไงบ้าง โอเคไหมคะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นชื่อหุ้น นี่คือเป็นของหน้าโปรแกรม Homily Chart นะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะ ส่วนประกอบตรงนี้ ชื่อหุ้นเป็น set ไทย S E T นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคือ D คือเป็น Daily Chart นี่คือเป็นเวลา เวลาก็จะเรียงเป็นปีเดือนวันและสีราคาตรงนี้ไปด้วย โอเค สำหรับตลาดของตรงนี้นะคะ เมื่อวันที่เรามาได้คุยกันแล้วนะคะ ก็คือว่าสำหรับแท่งเทียนของก่อนหน้านั้นอะราคามันได้ทำ new high ใช่ไหมคะ แต่ของเมื่อวานราคามันไม่ได้ทำ new high และเปิดต่ำแล้วก็ปิดต่ำไปด้วย ที่ตูจะบอกว่าตูจะแท่งเทียนมันก็คือ body body มันหมายความว่าสี่เหลี่ยมของตรงนี้เห็นไหมคะ นี่สี่เหลี่ยมเล็กๆ ตรงนี้คืออะไรคะ มันยาวขึ้น ตอนนี้มันก็ยาวขึ้น สำหรับวันนี้นะคะ มันก็คือเปิดนะคะ ตอนที่เขาเปิดอะราคาเปิดก็สูงกว่าเมื่อวันนี้นึง แต่ไม่เยอะ หลังจากนั้นนะคะ ราคาเคยขึ้นเลยลงมา สุดท้ายมันตลาดก็คือปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้าจุดหนึ่งสาม เลยพี่ทุกคนลองดูนะคะ เอ่อ เมื่อวันก็ได้พูดถึงเหมือนกัน หุ้นก็จะเหมือนเป็น เอ่อ เป็นคลื่น ขึ้น ลง ขึ้น ลง แล้วก็ขึ้น ใช่ไหมคะ ในระยะสั้นเนี่ย ดูจากแท่งเทียนก็รู้ได้ชัดเลยว่า มันคือมีพักตัว แล้วที่เมื่อวันได้พูดถึงเหมือนกัน เงินทุนมันต้องระวัง เพราะเมื่อวันที่เห็นเงินทุนมันปังมากๆ แล้ววันนี้กลายเป็นเงินทุนไหลออกแล้วด้วยเนาะ ที่เป็นเงินทุนไหลออก แต่ที่บอกนะคะ เงินทุนไหลออกก็ไม่ใช่หมายความว่างั้นเราก็จะเล่นหุ้นไม่ได้ หมายความว่าเราเล่นหุ้นเราต้องดูภาพรวม ภาพรวมยังเป็นริบบิ้นแดงแนวโน้มใหญ่เนาะ แต่ ดี อี เราสามารถดูในระยะสั้น ตอนนี้ในระยะสั้นดูได้ชัดว่า นะคะ เงินทุนไหลออก ตอนที่เงินทุนไหลออกเขาจะเกิดอะไรขึ้น นี่เงินทุนไหลออก ราคามันมีพักตัวบ้างเนาะ ตอนนี้เงินทุนก็ไหลออกนะคะ อธิบายนิดนึง บางคนอาจจะมาช่องทางนี้คือรายการนี้อาจจะเป็นครั้งแรกเนาะ ถ้าเป็นของช่องที่สามของตรงนี้ สีเขียวตรงนี้หมายความว่าเงินทุนคือไหลออก ถ้าเงินทุนไหลออกใช่ไหมคะ ราคามันก็จะมีการพักตัวหรือย่อตัวนะคะ ในของตรงนี้ในอาทิตย์หน้าที่เราได้เล่นหุ้นพี่ทุกคนก็ต้องระวังความเสี่ยงบ้าง นะคะ ของตรงนี้มันพักตัวสามมาแล้วนะโอเคแล้วเขาจะพักตัวและพักตัวจบเมื่อไหร่ก็แนะนำอยากจะรู้ว่าพักตัวจบเมื่อไหร่ก็คือว่าตรงนี้เริ่มมีเขียวมาแล้วก็ไม่ได้เริ่มทำเป็นเอ่อนิวโลไปด้วยเนาะเลยเราต้องมาติดตามดูของตลาดนะ ส่วนพี่ทุกคนอยากจะดูแนวรับแนวต้านให้พี่ทุกคนดูอีกทีนึงอ่ะกดที่ ซี ดี ดูก็ได้ค่ะนี่แนวรับมันก็คืออยู่ที่ของแถวนี้อยู่หนึ่งสี่แปดหกของแถวนี้นะ โอเคเนาะแถวนี้เป็นแนวรับที่สำคัญและแนวต้านก็คือของตรงนี้ก็คืออยู่ที่ให้เอาที่เป็ดของตรงนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งห้าสี่แปดของแถวนี้เลยเนี่ยระยะสั้นมันก็จะเคลื่อนไหวอยู่ในลักษณะเป็นแบบนี้ โอเคเลยตอนนี้นะคะตลาดพักตัวพักตัวไม่เป็นไรเราก็ต้องมาเรียนความรู้กันถูกไหม ก็เป็นเรื่องปกติก็ตลาดเนี่ยตลาดก็ขึ้นมันก็มีพักตัวพักตัวตัวนี้ก็พักตัว หนักเหมือนกันเนาะเลยก็จะ คือก็เป็นแค่พักตัวนะคะโอเคเลยพี่ทุกคนก็ไม่ต้องเป็นแบบตกใจมากแต่ก็ต้องระวังความเสี่ยงบ้างเพราะตอนนี้เงินทุนคือไหลออกไหลออกถ้าเมื่อไหร่คือเป็นเงินทุนไหลเข้าไหลเข้าเลยช่วงนี้นะคะเนี่ยเลยต้องพยายามหาจังหวะมาทำกำไรกันนะคะเพราะว่าค่อนข้างง่ายขึ้น โอเคเลยพี่ทุกคนเข้าใจตลาดละทีนี้เราจะมาดูหุ้น top gainer กันนะคะสำหรับหุ้น top gainer ที่เรามาคุยกันนะคะดูจากตรงไหนและเราเลือกตัวยังไงเอ่อไปดูที่โปรแกรมของเราอะ Homily chart นะคะ ซ้ายมือก็จะมีธงชาติไทยใช่ไหมคะธงชาติไทยเอ๊ะของตรงนี้ก่อน ธงชาติไทยของตรงนี้ให้เขาหมุนเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนเนาะแล้วของตรงนี้นะคะพี่ทุกคนลองดูกันก็คือว่าไปดูที่ percent change ของตรงนี้คลิกขวาแล้วถ้าเราคลิกขวาแล้วนะคะคลิกขวาแล้วตรงนี้ก็จะเป็นหุ้นที่ top gainer top gainer วันนี้เราก็จะมาพูดถึงอ่ะที่มี amount อ่ะมากกว่าสามสิบล้านขึ้นไปอย่างเช่น ไอ อาร์ พี ซี แล้วก็ของ ซี เอส เอส ด้วย เอส เอ็ม ที หุ้นกลุ่มนี้เลยอะไร อี อี ใช่ไหมคะ เอส จี เอฟ ก็คือมาพูดถึง แล้วก็มี ยู เค เอ็ม ที ลาบสีชา เนอร์แล้วก็ เอ็น อาร์ เอฟ ยู วี นะคะแล้วอีกตัวหนึ่งคืออะไรคะ สารด้วย <laughs> โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะตัวเลขคือ ไอ อาร์ ซี พี นะคะดับเบิลคลิกเข้าไป เอ่อเมื่อวานมันก็เป็น top gainer เหมือนกันนะคะเป็น top gainer เหมือนกัน แต่เมื่อวันที่เราเห็นใช่ไหมคะเราก็รู้สึกราคาสูงแต่หุ้นเป็นแบบนี้นะคะเราไม่กล้าซื้อหุ้นก็ยิ่งขึ้น พี่ทุกคนเคยเจอกรณีเป็นแบบนี้ไหมถูกไหมโอเคแต่ที่บอกนะคะมันตามสัญญาณมันก็คือเป็นริบบิ้นแดงราคาพักตัวจบเป็นแท่งเขียว แล้วรายใหญ่ก็เริ่มเข้าเงินทุนก็เริ่มเข้าวันแรกถ้าดูจากแท่งเทียนของตรงนี้นี่คือเป็นไฮเก่าถ้าดูเป็นแบบไฮเก่านะคะมันก็คือเพิ่งผ่านแนวต้านวันแรกนะคะ สำหรับใครที่กล้าซื้อกล้าเสี่ยงถูกไหมมันก็คือเอ๊ะวันนี้กล้าซื้อราคาเปิดงั้นวันนี้ขึ้นกำไรก็เยอะเลย โอเคนะคะเลยกำไรก็จะเยอะเลยเลยตอนที่เราเล่นหุ้นนะคะ มัน มันมีอันนึงที่สำคัญก็คือเรียกว่า mindset mindset ถูกไหมบางคนเราก็เจอเจอเราไม่กล้าซื้อไม่กล้าซื้อราคาขึ้นเราก็จะไม่ได้ของอ่ะไม่ได้กำไรแต่สำหรับใครที่ง่ากล้าซื้อกล้าถือกล้าขายมันก็จะได้เปรียบที่มากขึ้นเนาะแต่บางทีอาจจะก็คือตุนว่ามันจะเป็น first bet ก็เป็นไปได้อย่างเช่นตอนนี้ เราไม่รู้ตกลงคือมันจะมีพักก่อนหรือเปล่านะคะเลยอันนั้นนี่แหละนี่คือความยากของตลาดหุ้นตลาดหุ้นไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกไหมในตอนที่เราเล่นเราต้องมาดูว่าทำยังไงถึงจะให้โอกาสชนะของเรามันได้มากขึ้น ในตอนนี้วันหลังถ้าพี่ทุกคนเห็นว่าถ้ายังเป็นริบบิ้นเต็งอยู่เนี่ยริบบิ้น อ้าปากกว้างขึ้นมันมีรายใหญ่แล้วก็เงินทุนเริ่มเข้าก็น่าสนใจเนาะพี่ทุกคนลองค่อยมาดูจังหวะนะคะแล้วก่อนหน้านั้นมันก็คือขึ้นมัน sideway แล้วก็ขึ้นขึ้นแล้วก็เป็นแบบนี้แต่ Larmy ก็เข้าใจความรู้สึกพี่ๆนะคะมันขึ้นมาเยอะเราก็กลัวตอยใช่ไหมคะ <laughs> นี่แหละเราไม่กล้าซื้อหุ้นขึ้นหุ้นที่เรากล้าซื้อไม่ไป <laughs> โอเค แต่พี่ทุกคนลองดูนะตอนนี้เงินทุนก็ไหลเข้าไหลเข้าสำหรับท่านไหนที่มีเราก็ยิ้มเลยนะคะ ถัดไปเราจะมาดูหุ้น ซี เอส เอส นะคะสำหรับตัวนี้นะคะมันก็เป็น Top Gainer หลายวันก่อนเนาะ ก็คือเป็นของสำหรับแท่งนี้แท่งนี้นะคะเรามาดูกันนะคะทบทวนนิดนึงริบบิ้นเขียวบอกว่า แนวโน้มใหญ่คือลงสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าห้ามซื้อห้ามถือห้ามถัวโอเคไหมคะ แล้วริบบิ้นแดง มาละ เขียวเป็นแดงคือให้เราซื้อซื้อไปแล้วนะคะริบบิ้นแดงให้ถือก็ถือได้โอเคเนาะเปลี่ยนเป็นริบบิ้นเขียวตรงนี้ให้เป็นสัญญาณอะไรคะสัญญาณขายเลยอันนั้นขายได้ โอเคนะแล้วพี่ทุกคนดูนะแล้วส่วนข้างล่างช่องที่สองสีแดงตรงนี้ถือว่าเป็นคนที่ได้กำไรก็คือเรียกว่า profit chip แต่ในตลาดของตรงนี้คนที่เขาได้กำไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบมืออาชีพ ในตลาดหุ้นก็คือว่าเป็นสถานที่คนที่เขาเป็นมืออาชีพได้กำไรจากมือสมัครเล่นถูกไหมคะเลยเราก็ต้องเล่นตามมืออาชีพสีแดงตรงนี้เลย เห็นไหมคะเลยล่าสุดของตรงนี้นะคะมันก็ sideway แล้วตัวนี้ก็ไปเอาเนี่ยไปเอาถ้าตามสัญญาณเราสามารถที่จะซื้อได้แต่บางทีอาจจะมี force ไปเอาเลยเราควรต้องมีจุด stop loss ไปด้วยนะอ่ะแล้วของตรงนี้ที่เราซื้อไปละช่วงนี้มันไปเลยเนี่ยรายใหญ่มันก็เก็บของไปเรื่อยๆเงินทุนก็ไหลเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหมคะราคามันก็ไปได้แรงนะคะวันนี้เราไม่ได้คุยกับสมาชิกคนหนึ่งเขาได้ราคาหนึ่งจุดเท่าไหร่นะหนึ่งบาท กว่าๆแล้วก็ซื้อเพิ่มอีกหนึ่งหุ้น เขาก็คือเฉลี่ยก็คือเป็นราคา หนึ่งจุดแปดหก ป่ะ อ่าเขาบอกว่า หนึ่งจุดแปดหก หรือหนึ่งจุดเท่าไหร่เขาบอกว่าเฮ้ยวันนี้ตื่นเต้นมากเลยอ่ะตื่นเต้นมากเลยอ่ะเพราะอะไรเพราะว่าหุ้นตัวนี้ขึ้นแรงไง เลยวันนี้เขาก็เออเขาเขาพรุ่งนี้เขาก็จะสมัครนะคะตกลงเวลากันละเขาก็จองเวลาลงโปรแกรมเลยเขาก็คือจะบอกว่าอืมเอ่อก็ชอบโปรแกรมใช้ง่ายดีใช่ไหมคะเดี๋ยวตอนนี้ก็เอ่อยินดีเข้ามาเป็นสมาชิกกันนะคะพรุ่งนี้ก็จะมาเป็นสมาชิกกันละอืม เลยก็คือว่าใช่ไหมคะก็คุยกับเขาเอ๊ะถ้าเราเลือกหุ้นถูกตัวแล้วใช่ไหมคะกำไรจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากที่เราคิดแต่ว่าเราต้องมีความรู้ เอ๊ะความรู้เราได้ยังไงพี่ทุกคนต้องหาเวลาเรียนกันโอเคนะส่วนถ้าพี่ๆทุกคนเป็นสมาชิกแล้วอย่างเช่นพรุ่งนี้สมาชิกก็ต้องมีเรียนใช่ไหมคะอย่าลืมเข้าเรียนตามเวลาเรียนนะคะ พรุ่งนี้เรียนเฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะคะอืมโอเคเรามาต่อกันเลยนะคะถ้าไปหุ้นตัวหนึ่งก็เป็นหุ้น Top Gainer เอส เอ็ม ที ลองกันดูสิใช่ไหมคะหุ้นที่เคยดูไปก็คือว่าราคาขึ้นหุ้นตัวนี้นิสัยเขาจะเป็นแบบนี้ขึ้น sideway ไปเอามันก็ขึ้นแรงอยู่นะแล้วช่วงนี้มันก็ sideway ตัวนี้ไปเอาเนี่ยตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ โอเคเนาะหุ้นตัวนั้นแท่งนั้นมันก็เป็น Top Gainer ในวันที่สิบเอ็ดนะคะ เลยตอนที่ในตลาดหุ้นบางทีนะคะที่บอกว่า เราอะนิสัยสำคัญมากตอนที่ทะลุขึ้นถ้าเราซื้อก็ซื้อซื้อแล้วก็มีโอกาสทำกำไรแต่อย่าลืมนะคะต้องหาเป็นแบบนี้นะ โอเคเนาะต้องเป็นแบบนี้นะ โอเคแล้วเงินทุนก็ต้องไหลเข้าโอเคเนาะ เลย เราต้องกล้าลองกล้าซื้อถ้าขายล่ะถ้าบอกไม่ไปล่ะไม่ไปถ้าเมื่อไหร่ลงเราก็ต้องขายไงเพราะเราซื้อเรามั่นใจที่มากขึ้นนะคะ แต่บางคนอาจจะค่อยมาถามเราไม่ว่างั้นตัวนี้ซื้อได้ไหม อืมตัวนี้ขึ้นอยู่กับพี่ทุกคนแล้วนะแต่ที่บอกจังหวะซื้อมันอยู่ตรงนี้มันขึ้นมาเยอะแล้วมันก็ไปต่อได้ไหมมันก็มีโอกาสเพราะเงินทุนยังไหลเข้าแต่ว่ามีโอกาสจะโยกไหมตอนนี้ก็คือดูจากของวันนี้แรงซื้อก็เยอะมากอยู่นะคะวันนี้เขาอะ ปิดที่ราคาสูงสุดเลยนะ ถูกไหมคะเลยสำหรับท่านไหนที่มีอยู่ happy เนี่ยริบบิ้นแดงๆอ้วนๆรายใหญ่ก็เข้ามาเนี่ยเงินทุนก็เข้าโอเคนะเลยจังหวะมาเราต้องซื้อ โอเคนะเราต้องจับให้แน่ๆซื้อก็ซื้อขายก็ขาย ห้ามไปลังเลนะคะ โอเคถัดไปเราจะมาดูหุ้น อี อี นะคะ อี อี สำหรับตัวนี้เนาะตอนที่เรามาวิเคราะห์หุ้นที่บอกว่าต้องดูว่าหุ้นตัวนี้มันมีสภาพคล่องไหม นิสัยดีไหม สำหรับหุ้นตัวนี้นะคะเรามาดูจากแท่งเทียนก็คือก่อนหน้านั้นมันดูไส้มันดูมีแบตโตจิหรือทีอะไรค่อนข้างเยอะล่าสุดของตรงนี้วันนี้นะคะมันก็เอ่อ ค่อนข้างแข็งแรงตอนที่ตลาดลงแต่เขาคือยังบวกอยู่ตอนนั้นมันเป็นไซด์เวย์อ่ะเริ่มเป็นริบบิ้นแดงวันแรกรายใหญ่เข้ามาวันแรกเงินทุนก็ไหลเข้ามาหนาขึ้นใช่ไหมคะ โอเคเลยถ้าเป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะเออเราต้องดูว่าใครมีหุ้นหรือไม่มีถ้าใครมีหุ้นลองไปสังเกตดูดีๆถ้าใครไม่มีเงินก็ต้องไปดูว่าอันนั้นจะเป็นสัญญาณซื้อหรือไม่ใช่ใช่หรือไม่และหุ้นน่ะคือยังมีโอกาสเออไม่ใช่ก็คือยังมีหุ้นตัวไหนที่น่าสนใจกว่าอันนี้ไหม เราต้องมาทำการบ้านเองนะแล้วตอนนี้ก็เป็นวันศุกร์ใช่ไหมคะแล้ววันเสาร์อาทิตย์แล้วเราจะทำอะไรเพื่อการลงทุนของเราได้ดีขึ้นแล้วก่อนหน้านั้นที่เราได้พูดถึงว่าตั้งเป้าตั้งเป้าไว้ละเราต้องมา action แล้ววันเสาร์อาทิตย์มีเวลาละตกลงเราจะทำอะไรเลยสำหรับสมาชิกนะคะอาจารย์ก็จัดคอร์สให้เรียบร้อยละ <laughs> เลยสมาชิกได้เรียนแต่พี่ทุกคนที่เป็น non member ล่ะและพี่ทุกคนเพื่อได้หาความรู้เราจะทำอะไรเพื่อได้เครื่องมือเราจะได้ฝึกอะไรแล้วเพื่ออยากได้ mindset ที่ดีเราเราจะเรียนอะไรบ้างถูกไหมคะ แล้วเราอยากได้กำไรนะแล้วเราก็ต้องคิดเลยทำยังไงถึงจะให้การลงทุนของเราได้ดีขึ้นเลยไม่ใช่อยู่เฉยๆนะ ความแตกต่างมันก็แตกต่างไปนะคะถูกไหม เอ้ย สมมติตอนนี้วันเสาร์อาทิตย์เราก็ไม่ได้ทำอะไรแต่สมมติสองคนคนหนึ่งไม่ได้ทำอะไรแต่อีกคนหนึ่งวันเสาร์อาทิตย์เขาก็ตั้งใจขยันเอ่อหรือวันปกติวันทำงานเขาก็ศึกษาเรียนรู้ถ้าเขาศึกษาไปเรื่อยๆหนึ่งเดือนอาจจะยังไม่เห็นผลเท่าไหร่สองเดือนหกเดือนหนึ่งปีล่ะโอ้โหคนที่ขยันเรียนตลอดมันต้องเห็นผลแน่นอนถูกไหมคะ เรามาดูหุ้นตัวนี้ เอส จี เอฟ นะคะ ริบบิ้นเขียวห้ามซื้อห้ามถือห้ามถัวเปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงอันนั้นจะเป็นสัญญาณซื้อ แล้วถ้าสัญญาณซื้อถ้าเราซื้อไม่ทันที่บอกถ้าแนวโน้มยังเป็นแนวโน้มเป็นขาขึ้นที่เราซื้อก็คือว่าราคาพักตัวจบจบยังไงเป็นแท่งเขียวเนี่ยตรงนี้แท่งเขียวซื้อได้เลยเนี่ยแท่งเขียวแบบนี้ซื้อได้เลยนะแล้วแท่งเขียวแบบนี้ก็ซื้อได้เลยเห็นไหมคะริบบิ้นมันแดงๆอ้วนๆด้วยตรงนี้มันก็มีลายใหญ่เห็นไหมคะเลยจังหวะมาเราต้องซื้อ โอเคนะทบทวนจุดซื้อนิดนึงนะคะก็คือว่า ราคาลงมาละราคาลงมาตัวยังไงราคาเป็นแท่งแดงหลายวันหยุดลงมาเป็นแท่งเขียวเนี่ยลงมาหลายวันเป็นแท่งเขียวจุดนี้ เห็นปุ๊บเราสามารถซื้อราคาเปิดวันถัดไปได้เลยเนี่ยจุดนี้ ลงมาตรงนี้ก็เป็นจุดนี้โอเคนะเลยจังหวะมาพี่ๆทุกคนต้องกล้าซื้อ นะคะแล้วตอนนี้ สามสี่ วันสี่วันบวกมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยบางคน <laughs> เขาบอกว่าอาจารย์ มีสองคนนะคะได้เจอหุ้นตัวหนึ่งเป็นนักลงทุนที่ก่อนหน้านั้นเราไม่ได้พูดถึงในของตรงนี้ละเขาก็เฝ้าเฝ้าเฝ้าเขาลงมาเขาก็กล้าซื้อตัวนี้มากับประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่มีหนึ่งคน เขาก็บอกว่า ซื้อได้เมื่อไหร่ เออเลยที่บอกว่าพี่ทุกคนลองดูนะซื้อได้เมื่อไหร่ซื้อตรงไหนเราต้องหาวิธีให้เป็นถ้าวิธีที่ง่ายๆก็คือที่ Larmy พูดถึงริบบิ้นแดงๆอ้วนๆที่ทางขึ้นราคาตรงนี้พักตัวจบเป็นแท่งเขียวซื้อพักตัวจบเป็นแท่งเขียวซื้อพักตัวจบเป็นแท่งเขียวซื้อก็คือลงมาแล้วเป็นแท่งเขียวก็ซื้อ เนี่ยข้างล่างก็มีลายใหญ่ด้วย และพยายามหาเจอจุดที่เงินทุนเริ่มไหลเข้าจุดนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยจุดนี้ด้วยใช่ไหมคะอ๋อ เห็นไหมคะพี่ทุกคนจะได้จังหวะที่ดีขึ้นโอเคไหมหรือถ้าท่านไหนยังหาทางไม่เจออยากหาความรู้อยากหาเครื่องมือที่ง่ายลองมา เอ่อสามารถสนเอ่อถ้าสนใจนะคะสามารถมาสอบถามที่ตรงนี้ ไอ ดี ไลน์ นี้มาได้เราก็จะมีแอปให้ทุกลองใช้ มีสัมมนาฟรีลองมาเข้ามาศึกษาตัวก่อนแล้วค่อยมาตัดสินใจเป็น member ก็ได้เนาะโอเค และล่าสุดของตรงนี้ก็เงินทุนไหลเข้าวันแรกแล้วนะ ถัดไปเราจะมาดูหุ้น ยู แคม อ่ะ ยู แคม ยู แคม พี่ทุกคนลองดูนะตามหลักการของเราที่เรียนไป หนึ่งมีสภาพคล่องนิสัยดีแล้วเราค่อยมาดูว่าหุ้นแนวโน้มมันเป็นยังไง ริบบิ้นแดงอ้วนขึ้นราคาลงมาก็คือแท่งแดงแท่งแดงลงมาพักตัวจบเป็นแท่งเขียวนี่ซื้อซื้อแล้วช่วงนี้ขึ้นไหมขึ้นกำไรไหมคะกำไรแล้วราคาลงมาพักตัวจบเป็นแท่งเขียวซื้อไหมคะซื้อจุดนี้ลงมาเป็นแท่งเขียวเห็นไหมคะซื้อซื้อราคาเปิดเลยสองวันนี้กำไรไหม กำไร แต่อย่าลืมนะหุ้นแบบนี้เป็นหุ้นที่เขาแข็งแรง เพราะว่าข้างล่างรายใหญ่ตรงนี้มันสีแดงมันควบคุมราคาอย่างมั่นคงอ่ะเดี๋ยวเรามีวงให้ซื้อนะแท่งเขียวใกล้ๆซื้อแท่งเขียวใกล้ๆซื้อใกล้ๆซื้อถ้าห่างแล้วนะจะไม่แนะนำซื้อนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะย่อนะคะถ้าพี่ทุกคนใช้วิธีที่ Larmy สอน Larmy คิดว่าจังหวะของพี่ได้ดีขึ้น เพราะจุดนี้ที่ Larmy พูดถึงก็คือลงมาพักตัวจบ มันรับได้มันก็ต้องเต้นขึ้นมันรับได้ก็เต้นขึ้นรับได้ก็ขึ้นเลยทำไมสมาชิกบอกว่าเอ๊ะ คือทำไมซื้อแล้วขึ้นเลยบางทีซื้อปุ๊บสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มันตกใจมากเมื่อก่อนเล่นหุ้นเป็นปีสองปีไม่เคยได้กำไรแบบนี้ก็เพราะว่าเมื่อก่อนเขาไม่มีความรู้ไม่มีเครื่องมือไม่มีหลักการแต่ตอนนี้ที่เราที่สอนใช่ไหมคะที่ตามที่โปรแกรมอ่ะมันมีหลักการเพราะหลักการของเรา long term first แนวโน้มใหญ่ดีระยะสั้นพักตัวจบดีแล้วก็ซื้อซื้อแล้วก็ไปไงซื้อแล้วก็ไปก็ไปและยังมี เอ็ม ซี ดี มาบอกว่าช่องของตรงนี้สีแดงบอกว่ามืออาชีพยังควบคุมราคาล่าราคางั้นราคามันก็จะไปได้ง่ายโอเคนะ แล้วสำหรับของเรานะคะเราไม่ได้ป้ายหุ้นเราแค่สอนวิธีตกปลาเองนะคะเลยพี่ๆคนไหนที่สนใจอ่ะก็ต้องไปศึกษาดูนะเราไม่ป้ายหุ้นแต่พี่ทุกคนสามารถที่จะหาปลาเองได้แบบนี้ดีไหมคะอ่าทีนี้นะคะเราจะมาดูหุ้นทีรับอ่าทีรับมันก็คือขึ้นก่อนหน้านั้นมันไซด์ไปมานาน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 อืม โอเคนะช่วงนั้นก็จะเป็นแนวรับแนวต้านเป็นลักษณะเป็นแบบนี้เนาะ เลย เหมือนกันเลยต้องดูว่าใครมีหรือไม่มีเรามาดูกันนะตัวนี้ระยะสั้นเนี่ยเงินทุนยังไหลเข้าอยู่รายใหญ่ก็เข้ามาอยู่เอ๊ะถ้าเรามีของอยู่แล้วเราก็ดูว่าตรงนี้ เงินทุนเป็นไงบ้างเงินทุนก็ไหลเข้าไปเรื่อยๆเห็นไหมคะเงินทุนก็ไหลเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยรายใหญ่เห็นไหมคะ โอเคเนาะแล้วเราก็ไม่ได้ห่วงมากแต่พี่ทุกคนที่บอกถ้าเราไม่มีแล้วเราอยากซื้อพี่ทุกคนต้องตามหลักการที่ของ Larmy ที่พูดไปโอเคนะ ถัดไปเราจะมาดูหุ้นตัวหนึ่งสีชา โอเคมาดูกันแล้วหุ้นแบบนี้ก็จะเป็นหุ้นเขาแข็งแรงวันนี้ตลาดลงเขาไม่ลงด้วยเขาขึ้นด้วยนะคะเหมือนกันเลยแนวโน้มใหญ่ขึ้นราคาพักตัวจบเป็นแท่งเขียวราคาลงมาเป็นแท่งเขียวราคาก็ลงมาเป็นแท่งเขียว นี่เส้นสีม่วงอยู่ข้างในชี้ขึ้นคุณได้กำไรมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นโอเคนะ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะเงินทุนคือออกแต่ออกมันปังมากๆแล้ว ถ้าบางมากก็มีโอกาสกลายเป็นเงินทุนคือไหลเข้า ถ้าเงินทุนไหลเข้างั้นราคามันก็มีโอกาสไปได้เลย โอเคนะคะ พี่ทุกคนลองติดตามดูกันนะ ถัดมาเราจะมาดูหุ้นเนอร์นะคะ หุ้นเนอร์ หุ้นเนอร์ตัวนี้นะคะ มันก็ ริบบิ้นแดงอยู่พักตัวหนึ่งสองวัน เฮ้ยสองวันนี้ก็ไปต่อเลย ตอนนี้ก็รายใหญ่อยู่ อันนี้ก็เงินทุนไหลเข้าสำหรับท่านไหนที่พี่ทุกคนที่ติดตามทุกวันน่าจะก็รู้ว่า เอ๊ะ ถ้าเรามีหุ้นต้องทำยังไงคะ ถูกไหม มีหุ้นต้องทำยังไง และถ้าเราไม่มีหุ้น ถ้าเราหาหุ้น เราต้องไปทำการบ้าน เราต้องไปสแกนหุ้น ถูกไหมอ่ะ ถัดไปเราจะมาดูหุ้น เอ็น อาร์ เอฟ เอ็น อาร์ เอฟ ของตรงนี้นะคะ เนี่ยก็เริ่มมาเริ่มมาล่านะคะ เมื่อก่อนนะ จุดต่ำยกขึ้นไป เนี่ยตัวนี้จะเป็นจุดที่ไฮเก่า เอ้ยเพิ่งผ่านแนวต้านไปด้วย โอเคนะ เพิ่งผ่านแนวต้านไปด้วย แล้วของตรงนี้นี่รายใหญ่ก็มากขึ้น เงินทุนก็เริ่มเข้า แล้วตอนนี้เป้าถัดไปมันก็คือเป็นไฮเก่าของก่อนหน้านั้น ที่อยู่ที่ไฮเอาที่ body แล้วกันอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ห้า ของตรงนี้เลย นี่คือช่องว่างที่เขาของเขาวิ่งกันนะ โอเค ในตอนที่เราซื้อหุ้นเราต้องรู้ว่า เอ๊ะ แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่ แนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่ มันมีช่องว่างเยอะอยู่หรือเปล่า มันมีโอกาสมากขึ้น มีโอกาสขึ้นสูงกว่า หรือลงสูงกว่า เอ๊ะ ที่เราคิดว่าขึ้นเพราะอะไร ลงเพราะอะไร เราต้องมีเหตุผลนะ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง พี่ทุกคนที่ซื้อหุ้นตัวนึงเป็นแสนเป็นล้านน่ะ เป็นล้าน เราไม่ใช่อยู่ดีๆได้มาล้านหนึ่งนะ เลยเราต้องไปรับผิดชอบทุนของเรา รับผิดชอบยังไง งั้นเราต้องมาศึกษาความรู้ ต้องมีเครื่องมือมาช่วย อย่าลืมเนาะ ถัดไปเราจะมาดูหุ้น ยู วี ยู วี ตัวนี้ก็เคยเป็น Top Gainer แล้วเราก็ได้คุยมาเหมือนกัน จุดต่ำตรงนี้มันได้ยกขึ้นไปแล้ว นี่คือเป็นจุดที่สูงใช่ไหมคะ ตรงนี้อ่ะวันนี้ก็คือเพิ่งชนแนวต้านของไฮเก่านะคะ ถ้ามีเงินทุนไปไหลเข้าไปเรื่อยๆไหลไหลเข้าไปมากขึ้น มันก็มีโอกาสที่จะทะลุขึ้นหรือทะลุขึ้นได้หรือไม่ได้เรามาดูกันนะคะ ตอนนี้เงินทุนไหลเข้าก็เยอะอยู่นะคะ เยอะอยู่นะคะ เลยหุ้นเจอแนวต้านมีกรณีสี่แบบถูกไหมคะสี่แบบหนึ่งคือยังไม่ถึงเนี่ยก็ลงเลย อันที่สองก็คือว่าตึงชนพอดีแล้วก็ลง อันที่สามก็คือว่าทะลุขึ้นแบบนี้ก็ลง อันที่สี่ก็คือทะลุขึ้น pull back เลย Larmy ชอบจุดนี้มากๆ เอออย่างเช่นที่ Larmy ซื้อ บี อี ซี Work แล้วก็อะไรนะ เอ่อ ที ที เอ อี พี จี ต่างๆ ก็คือใช้ เป็นจุดซื้อที่สี่เลยค่ะ อืม โอเคเนาะ เลยทีนี้นะคะสำหรับท่านไหนที่มีอยู่เรามาดูกันนะคะ สัญญาณตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง โอเคเนาะ โอเค ถัดไปตัวสุดท้ายคือเป็นหุ้นซานนะคะสำหรับหุ้นซานนะคะ เหมือนกันเลย ตอนนี้ดูสัญญาณแล้วเป็นไงบ้าง ริบบิ้นแดงอยู่ อ้วนอยู่นะคะ ก่อนหน้านั้นเป็น high เก่า high เก่าตอนนี้คือทะลุขึ้น pullback กลับมาละ ตอนนี้ก็เป็นรายใหญ่ด้วย โอเคนะ เลยถ้าเรามีหุ้น พี่ทุกคนก็เช็คดูสัญญาณ ก็เงินทุนไหลเข้ามีรายใหญ่ริบบิ้นแดงต่างๆ พี่ทุกคนก็ตัดสินใจได้แล้ว ถูกไหม เอ่อ ทีนี้นะคะ เราไม่ดูว่า เอ่อ มีพี่ทุกคนที่ อืม มีคำถามบ้างไหม ดูจากวิดีโอของเมื่อวานเนาะ เอ๊ะ ไม่มี <laughs> โอเค ไม่มีเนาะ งั้นอย่างนี้นะคะ ถ้าพี่คนไหนถ้าอยากให้ Larmy ช่วย เอ่อ เช็คดูหุ้น ไม่ว่าเป็น member หรือว่ายังไม่ได้เป็น member สามารถคอมเมนต์ชื่อหุ้นในวิดีโอนี้ตอนนี้ได้เลยนะคะ และเดี๋ยววันจันทร์หน้าเราจะมาช่วยดูให้ โอเคเนาะ แล้วพี่ทุกคนอย่าลืมวันเสาร์อาทิตย์มาทำการบ้านนะคะ ทำการบ้านยังไง กดที่นาฬิกาทราย แล้วก็เลือก ดี อี เอ็ม ซี ดี แล้วก็กด ฟิลเตอร์ หุ้นตัวไหนที่มีสัญญาณมันก็จะสแกนให้เราเลยนะ อันนั้นแค่เป็นหนึ่งสุดเฉยๆ แล้วเราค่อยมาไล่ไปดูว่า เอ๊ะ ตกลงหุ้นอะไรมันน่าสนใจ เราก็จะมาไล่ไปดูหุ้นทีละตัวทีละตัว โอเคเนาะ โอเค เลยอันนั้นจะเป็นเนื้อหาสำหรับของวันนี้ ถ้าพี่คนไหนที่สนใจโปรแกรมของเรายังไม่ได้เป็นสมาชิก โปรแกรมของเราก็จะมีทดลองฟรีเจ็ดวัน และยังมีสัมมนาฟรี แล้วพี่มีคำถามอะไรในการลงทุน สามารถที่จะทักหา Larmy มาได้ ยินดีนะคะ ที่ช่วยนักลงทุนทุกท่าน แล้ววิธีที่ติดต่อก็คือว่า ไอ ดี ไลน์นี้มาได้เลยนะคะ เอช แอล หนึ่งเก้าเก้าแปด ศูนย์แปดศูนย์แปด นะคะ เอช แอล หมายความว่า Homily ชื่อย่อ Homily Homily เอช แอล นะคะ และ หนึ่งเก้าเก้าแปด เป็นปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เดือน แปด วันที่ แปด นี่คือเป็นวันเกิดของ Homily เลยพี่ทุกคนสามารถถ้าหา ไอ ดี ไลน์นี้มาได้เลย คือถ้าหามาแล้วมีปัญหาในการเลือกหุ้นหรือจุดซื้อจุดขาย หรือเรื่อง mindset ก็ปรึกษาได้นะคะ โอเค เลยอันนั้นจะเป็นเนื้อหาสำหรับของวันนี้ ถ้าพี่คิดว่าวิดีโอช่วยพี่ทุกคนได้ ฝากพี่ทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์กันเยอะๆนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ Larmy แล้วพี่คนไหนคือถ้าสนใจการลงทุนนะคะ รายการนี้จะสอนความรู้เรื่องหุ้น และโปรแกรม Homily เล่นหุ้นตามเจ้ามือ พี่ทุกคนสามารถกด subscribe เปิดกระดิ่งไปด้วย วันหลังก็จะไม่พลาดวิดีโอที่สำคัญละ โอเค สำหรับวันนี้ขอจบแค่นี้ก่อน เรามาเจอกันวันจันทร์นะคะ ขอให้พี่ทุกคนมีความสุขนะคะ ในวันเสาร์อาทิตย์นี้เลย เฮงๆรวยๆ บ๊ายบาย